อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เข้าสู่มิติลาวาเดือด ชื่อเสียงของฉินเฟิงเริ่มเป็นที่รู้จักกันในวงกว้าง สถานะของเขาเองก็ค่อยๆเปลี่ยนไปจากเดิม ตอนนี้เขาเป็นนายพลของกลุ่มพันธมิตรมนุษย์ ตราบใดที่ขยับนิ้วสั่งฉินเฟิงสามารถจ่ายภารกิจอันตรายไปให้ใครก็ได้ นี่แหละคือสิ่งที่เป็น ดังนั้นเกรงว่าคนเหล่านี้คงไม่มีใครกล้ายั่วโมโหฉินเฟิงอีก ฉินเฟิงไม่สนใจความคิดของคนเหล่านี้ หลังจากคุยกับฟูเหวินจูและอีกสองคนสักพัก เขาก็พาไปหลีเดินทางเข้าสู่มิติลาวาเดือด แม้ฉินเฟิงจะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องพื้นฐานของมิติลาวาเดือด แต่เขาไม่คุ้นเคยกับสถานที่แห่งนี้ โชคดีก็คือมีคนจำนวนมากได้เข้าไปทำการสำรวจแล้ว ทำให้พอมีแผนที่แบบคร่าวๆให้ดู ทันทีที่ฉินเฟิงเข้าสู่มิติลาวาเดือด เขาสัมผัสได้ถึงไอร้อนแผ่เผาขนาดฉินเฟิงเป็นผู้ใช้ ability ไฟยังรู้สึกได้ถึงมัน อุณหภูมิของที่นี่ที่แน่ๆเกินกว่า สี่สิบ องศา ฉินเฟิงมองไปรอบๆสิ่งที่ดึงดูดสายตาเขาคือท้องฟ้าสีส้ม พื้นดินตลอดเส้นทางเป็นสีดำสนิท และมีเต็นท์หลายใบตั้งกระจัดกระจายอยู่รอบๆ มีขยะอยู่ประปราย และยังมีเขตสนามโล่พลังงานที่สร้างขึ้นอย่างเรียบง่ายกางอยู่ห่างออกไป แต่เป็นแค่การติดตั้งแบบลวกๆเท่านั้น ทว่านี่ถือเป็นเรื่องปกติ เพราะมิติลาวาเดือดของฉินเฟิงไม่เหมือนกับเกาะนรก สถานที่แห่งนี้เปิดให้เข้าใช้บริการได้อย่างเต็มที่ และในเมื่อเขาไม่สั่งการให้มีผู้ใช้พลังมาคอยปกป้องที่นี่ ดังนั้นคนอื่นๆที่เข้ามาเลยต้องดูแลตัวเอง สิ่งที่โชคดีก็คือทางเข้าสู่รอยแยกมิติที่ถูกเปิดโดยฉินเฟิงได้รับการดัดแปลงแล้ว ดังนั้นผู้ใช้พลังทุกคนสามารถผ่านไปได้โดยไม่ต้องพึ่งพาไปหลี สัตว์ร้ายโดยรอบเริ่มถูกกวาดล้างโดยเหล่าผู้ใช้พลัง ทำให้หน้าทางเข้ามิติลาวาเดือดอย่างน้อยก็ปลอดภัยชั่วคราว ฉินเฟิงยังเห็นผู้คนมากมาย เลือกพักผ่อนกันที่นี่หรือไม่ก็มีบางทีมกำลังออกไปล่าสัตว์ร้าย ฉินเฟิงเรียกยานรบออกมาไปหลีก้มตัวลงเข้าไปนั่งแล้วขับออกไปตามเส้นทางหนึ่งบนแผนที่ คนอื่นๆมองทั้งสองที่นั่งจักรกลจากไปด้วยสีหน้าแปลกๆ คนคนนั้นบ้าไปแล้วใช้รถล่องเวหาในมิติลาวาเดือดเนี่ยนะ แต่รูปลักษณ์ของมันแปลกมาก ฉันว่านั่นน่าจะเป็นยานรบรุ่นใหม่ล่าสุดที่กลุ่มเฟิงหลีกำลังพัฒนามากกว่า แต่เลือกใช้จักรกลในการเดินทาง มันก็เท่ากับกำลังมองหาความตายอยู่ดี อย่าบอกนะว่าพวกเขายังไม่รู้ถึงความแข็งแกร่งของอีกาไฟ ในมิติลาวาเดือดแน่นอนว่าไม่ได้มีแค่ปีศาจโทลลาวาเดือดกับต้นไม้เพลิงเท่านั้น สิ่งมีชีวิตอื่นๆก็อาศัยอยู่เช่นกัน หลายคนเฝ้ามองยานรบด้วยความเป็นห่วง เพราะสิ่งที่เลวร้ายที่สุดในมิตินี้มิใช่ปีศาจโทร แต่เป็นอีกหนึ่งกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่เรียกกันว่าอีกาไฟ อีกาไฟที่ว่าเป็นเพียงสิ่งมีชีวิตเลเวล C เท่านั้น แต่พวกมันมักอยู่รวมกันเป็นฝูงมากกว่า หนึ่งพัน ตัว ด้วยเหตุนี้ต่อให้มีตัวตนทรงพลังเลเวล B เป็นผู้นำทีมก็ตาม แต่สุดท้ายจุดจบคงไม่พ้นถูกกลบฝังอยู่ใต้ทะเลเพลิง กล่าวได้ว่าบนท้องฟ้าคือเส้นทางที่อันตรายที่สุดในมิตินี้ ทว่าอันตรายดังกล่าวสำหรับฉินเฟิงกับไปหลี่แล้วมันไม่นับเป็นสิ่งใด พวกฉินเฟิงออกไปได้ไม่ไกลเสียงเครื่องจักรก็ดึงดูดอีกาไฟฝูงหนึ่งเข้ามา ฝูงอีกาไฟเห็นยานรบบินอยู่บนท้องฟ้าเพียงลำพัง ก็หลงคิดว่าคงสามารถรังแกกันได้โดยง่าย พวกมันอ้าปาก บังเกิดสะเก็ดไฟเล็ดลอดออกมาคล้ายสั่งการให้ทำลายยานรบ ผู้ที่สามารถครอบครองอาณาเขตบนผืนฟ้าได้ ต้องเป็นพวกมันเท่านั้น อีกาไฟบินโฉบลงมาฉากนี้เสมือนดั่งทะเลเพลิงกำลังท่วมทับลงจากผืนฟ้า อย่างไรก็ตามเมื่อพวกมันใกล้เข้ามาในระยะร้อยเมตร ไปหลีเพียงเงยหน้าขึ้นปลดปล่อยกลิ่นอายให้รั่วไหลออกมาเล็กน้อย โกกจ่าฝูงอีกาไฟตื่นตกใจในคราเดียวมันกระพือปีกพับพับบินหนีจากไปอีกทางด้วยความตื่นตระหนก ขณะเดียวกันอีกาตนอื่นๆในฝูงก็สามารถสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของไปหลีเช่นกัน สัตว์เทวะเลเวล A ในบรรดาสัตว์ร้ายระบบชนชั้นฝังรากลึก พวกมันไม่กล้าล่วงเกินตัวตนที่มีระดับมากกว่า กลิ่นอายของสัตว์เทวะทรงพลังเกินไป อาศัยแค่มันก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้วิญญาณของพวกอีกาไฟแตกสลาย บังเกิดความผวาอันลึกล้ำในจิตใจ แล้วแบบนี้อีกาไฟจะกล้าเข้ามารุมล้อมพวกเขาอีกได้อย่างไร พวกมันกระทั่งคิดฝันอยากให้มีปีกงอกเพิ่มออกมาอีกคู่หนึ่ง เพื่อจะได้หนีจากสัตว์เทวะตรงหน้าไปให้เร็วที่สุด ฝูงอีกาที่เดิมโบยบินเป็นระเบียบเรียบร้อย บัดนี้กลายเป็นยุ่งเหยิงหายลับขึ้นไปบนฟากฟ้าไม่มีตัวไหนกล้าขวางทางยานรบของฉินเฟิงอีก แต่แทบจะในทันทียานรบของฉินเฟิงก็บินเข้าเผชิญหน้ากับกลุ่มอีกาไฟอีกฝูงหนึ่ง แต่สุดท้ายก็เป็นแบบเดิม พวกมันแตกฮือหลบหนีไปทำให้การเดินทางของฉินเฟิงเป็นไปอย่างราบรื่น เขาไม่ได้ใช้ ability มืดซ่อนตัวด้วยซ้ำ สัตว์ร้ายพวกนี้ก็ยอมแพ้หลบหนีไปไกลลิบ เวลานี้ทั้งสองเดินทางมาไกลจนถึงสุดขอบพื้นที่ที่ถูกสำรวจโดยผู้ใช้พลังเลเวล B แล้ว กระนั้นก็ยังมีผู้ใช้พลังที่กล้าหาญและแข็งแกร่งบางคน เคยเข้ามายังพื้นที่ยังไม่ได้รับการสำรวจนี้ และบังเอิญพบเจอกันสถานที่อันตรายเลยแจกจ่ายข้อมูลออกไป ทำให้ยังพอมีภาพอยู่บ้าง สามชั่วโมงต่อมาในที่สุดฉินเฟิงก็เห็นเป้าหมายที่พวกตนต้องจัดการ ในระยะไกลออกไปปรากฏต้นไม้ใหญ่ที่สามารถปกคลุมผืนฟ้าบดบังแสงอาทิตย์ พุ่มใหญ่บนยอดมันไม่ต่างจากพลุไฟที่กำลังเบ่งบาน นอกจากนี้ช่วงล่างของต้นไม้เพลิงยังมีรากโผล่ออกมาช้อนเกาะติดกับก้อนหินบางอย่างที่มีสีแดงเข้ม และสภาพแวดล้อมโดยรอบสถานที่แห่งนี้ บนพื้นดินทั้งหมดถูกเปลี่ยนเป็นแอ่งลาวาขนาดน้อยใหญ่ และในแอ่งลาวาแต่ละแห่งไม่มีใครรู้ว่ามีปีศาจโทลลาวาเดือดอยู่ในนั้นกี่ตัว ดูเหมือนว่าความแข็งแกร่งของต้นไม้เพลิงต้นนี้จะขึ้นไปถึงระดับจักรพรรดิเลเวล บี ห้า แล้ว เมล็ดพันธุ์ของต้นไม้เพลิงที่เคยตกลงไม่ใกล้ไม่ไกลจากเมืองลาวาเดือดก่อนหน้านี้ หากไม่ได้รับการป้อนสารอาหารอย่างผู้ใช้พลังเลเวล บี ไปมากมาย มันคงไม่มีทางเติบโตได้เร็วเช่นนี้ ถึงมิติของฉินเฟิงจะเปี่ยมไปด้วยทรัพยากรมากมาย เลยทำให้ต้นไม้เพลิงที่เพิ่งบุกเข้ามา สามารถก้าวขึ้นไปแข็งแกร่งถึงระดับจักรพรรดิเลเวล บี ก็ตาม แต่ต้นไม้เพลิงที่อยู่เบื้องหน้าเขา ความแข็งแกร่งของมันแตกต่างจากต้นก่อนหน้านี้อย่างสิ้นเชิง ไม้ต้นนี้สูงมากถึง หกพันหกร้อย ถึง หกพันเจ็ดร้อย เมตร สิ่งสำคัญกว่าก็คือบนรากของต้นไม้มันได้กลายเป็นสีแดงเข้ม บ่งบอกว่าแม้ไม่ได้รับการสนับสนุนจากพวกลูกๆต้นไม้เพลิงต้นนี้ ก็ยังสามารถชักนำตนเองไปอยู่ในจุดสูงสุดได้ อย่างไรก็ตามความแข็งแกร่งของฉินเฟิงในปัจจุบันมันไม่เหมือนกับในคราวก่อนแล้ว พวกเราจะปะทะกับมันตรงๆ ฉินเฟิงกล่าว เขาเปิดประตูยานรบก้าวไปหยุดยืนในอากาศปีกนกยูงเพลิงฟ้างอกขึ้นบนแผ่นหลังเขา ไปหลีก็ทำเช่นเดียวกัน ก้าวเท้าไปเหยียบย่างในความว่างเปล่า ฉินเฟิงเก็บยานรบลงในอุปกรณ์รูนมิติ สองตาของเขาตรึงลงบนต้นไม้เพลิงเบื้องหน้า ขับเคลื่อนพลังสมาธิ ทันใดนั้นเองรอบตัวเขาค่อยๆปรากฏร่องรอยของคลื่นน้ำ คลื่นน้ำเหล่านี้ค่อยรวมตัวกัน ทวีปริมาณมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ จนท้ายที่สุดปีกนกยูงเพลิงฟ้าบนแผ่นหลัง เขาก็ไม่อาจทานทนต่ออำนาจนี้ได้ ค่อยๆมอดดับลง ฉินเฟิงเลยรีบเปลี่ยน ability ของเขาไปเป็นอีกอย่างหนึ่ง เวลานี้ใต้ฝ่าเท้าเขาปรากฏกลุ่มเมฆช่วยเป็นที่หยั่งให้เขายืนในอากาศ อักษรรูนน้ำได้รับการสนับสนุนจากศิลาศักดิ์สิทธิ์แห่งวารีในจิตสำนึกของฉินเฟิง ระเบิด ability อันทรงพลังออกมา ราวกับเขื่อนระบายน้ำที่ถูกเปิดออก กระแสน้ำมหาศาลร่วงตกลงมาจากท้องฟ้า ทะลักลงสู่เบื้องล่าง น้ำตกแห่งนี้กินระยะความกว้างนับร้อยเมตร ให้ความรู้สึกไม่ต่างจากทางช้างเผือกที่ลงมาจากสวรรค์ชั้นเก้า ทะลักเข้าท่วมต้นไม้เพลิงขนาดใหญ่ทันที น้ำตกยักษ์ทะลักลงมาจากท้องฟ้า ยิ่งมันลงมาได้มากเท่าไหร่ ก็ยิ่งส่งผลกระทบมากขึ้นเท่านั้น ตูมตูม เกิดเสียงกระแทกดังสนั่นต้นไม้เพลิงขนาดใหญ่ถูกซัดสาดแกว่งไปแกว่งมาถูกผลักดันอย่างหนัก จนเกือบจนล้มคว่ำลงกับพื้น ฟู่ฟู่ฟู่ เปลวเพลิงของมันเริ่มมอดดับลงไอร้อนระเหยออกไป ขณะเดียวกันธารน้ำตกที่ท่วมลงมาถูกต้มจนเดือดทันที นี่ไม่ใช่แค่การปะทะกันระหว่างน้ำกับไฟ แต่มันคือการห้ำหั่นกันระหว่างสองรูนธาตุ ฮูมฮูมฮูม ลำต้นของต้นไม้เพลิงปริแยก อ้าปากใหญ่ สองสาม ปากเสียงกรีดร้องน่าสังเวชหวีดออกมา ต้นไม้เพลิงที่แต่เดิมไม่คิดเคลื่อนไหว บัดนี้เริ่มฟาดกิ่งก้านไปมา ทว่าผลลัพธ์กลับทำให้มันยิ่งจมลง ฉากนี้ไม่ต่างจากปีศาจร้ายกำลังร่ายระบำ ในเวลาเดียวกันปีศาจโทลลาวาเดือดที่อยู่ใกล้ต้นไม้ ได้ยินถึงเสียงร้องโวยวายของต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ของพวกมัน รีบคืบคลานออกมาจากลาวา แต่ไม่ช้าก็ถูกกระแสคลื่นน้ำขนาดใหญ่พัดพาไป ปีศาจโทลลาวาเดือดพวกนี้ไม่มีทางคุกคามฉินเฟิงได้ ในเวลานี้คลื่นมหึมาเริ่มกัดเซาะรากต้นไม้ที่ตอนแรกคอยรัดพัดหินสีแดงเข้ม พลันทะลวงขึ้นจากผิวน้ำ แทงเข้าใส่ฉินเฟิง ตอนที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด เลเวล บี สี่ ถ้าถูกเจ้าสิ่งนี้โจมตีเข้าถึงตัว ร่างของฉินเฟิงคงถูกเจาะเป็นรู และมิแคล้วต้องตกตายอย่างน่าอนาถ อย่างไรก็ตามฉินเฟิงในปัจจุบันแตกต่างจากก่อนหน้านี้อย่างสิ้นเชิง ตลอดระยะเวลาหลังเกิดเรื่องขึ้น เขาคอยเพิ่มพูนพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง แม้ในด้านขนาดและรูปร่างจะแตกต่างกันมาก แต่หากพูดโดยรวมแล้ว ตอนนี้ด้านพละกำลังของเขามันแข็งแกร่งเทียบเท่ากับต้นไม้เพลิง ไม่ต้องกล่าวถึงเรื่องที่ว่าฉินเฟิงครอบครองอาวุธทรงพลังในมือเขา มีดกษัตริย์ครามตวัดเฉือนสวนกลับไป แรงกดดันอันน่าหวาดกลัวปะทุออกมาจากมีดกษัตริย์ครามในมือฉินเฟิง หมื่นวิญญาณสะบั้นสะบั้นแรก สำหรับชุดกระบวนท่าหมื่นวิญญาณสะบั้น ฉินเฟิงกำลังศึกษาขั้นแรกของมัน แต่เนื่องจากเขามีพรสวรรค์และความแข็งแกร่งมาก ไหนจะประสบการณ์ก่อนเกิดใหม่อีก หนุนเสริมด้วยผลไม้แห่งปัญญาที่แม้ผลประโยชน์ส่วนใหญ่เอนเอียงไปทางช่วยเพิ่มพูนพลังสมาธิ แต่มันก็ช่วยให้ความรอบรู้เรื่อง วรยุทธ์โบราณของฉินเฟิงเพิ่มพูนขึ้นเล็กน้อยเช่นกัน ท่าสะบั้นแรกมิได้รับการเพิ่มพูนอำนาจจากวิญญาณแต่อย่างใด ทว่ายามมันถูกใช้งานเมื่อเทียบกับท่ามีดเปลวเพลิงแล้ว น่าเกรงขามกว่ามากนัก นอกจากนี้ด้วยคุณสมบัติอันเป็นเอกลักษณ์ของมีดกษัตริย์ คราม ยาม มันระเบิดพลัง รากปลายแหลมของต้นไม้เพลิงเบื้องหน้าเขาก็ถูกสับทำลายทันที ดูเหมือนมันจะยังเหลือแรงอีกมากแฮะ ขณะกล่าวกระแสวังวนก็เริ่มก่อตัวขึ้นบริเวณหน้าผากของฉินเฟิง ท่ามกลางกระแสวังวนหินสีฟ้า ครามค่อยๆลอยออกมาจากจักรวาลแห่งจิตสำนึก แม้หินก้อนนี้จะดูมีขนาดเล็กมาก แต่หากเพ่งมองดีๆ มันจะทำให้ผู้คนรู้สึกว่า นี่ไม่ต่างจากดาวเคราะห์ดวงใหญ่ มันคือศิลาศักดิ์สิทธิ์แห่งวารี ไปเลย ฉินเฟิงกระตุ้นศิลาน้ำเจ้าหินศักดิ์สิทธิ์ปะทุคลื่นน้ำมหาศาลออกมาทันที เปลี่ยนพื้นที่โดยรอบให้เป็นเหมือนมหาสมุทร เมื่อมหาสมุทรขนาดใหญ่เริ่มก่อตัว ทุกอย่างก็ไม่จบลงเพียงแค่นั้น แต่ยังเริ่มเกิดเป็นเสาน้ำหมูนวลขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่างบ้าคลั่ง ในระดับผิวน้ำทะเลพายุทอร์นาโดขนาดใหญ่เริ่มก่อตัวสร้างคลื่นปั่นป่วนซัดสาด บางจุดก็เริ่มผุดหัวของมังกรน้ำออกอาละวาดทำลายล้างด้วยอำนาจอันน่าทึ่ง ในตอนนี้ศิลาศักดิ์สิทธิ์แห่งวารีได้เข้าควบคุมมหาสมุทรในที่นี้โดยตรงมันสร้างมังกรน้ำให้โฉบไปโฉบมา และตำแหน่งที่มังกรน้ำอาละวาดจะเป็นอะไรไปได้อีกถ้าไม่ใช่ที่ตั้งของต้นไม้เพลิง กิ่งก้านและใบของต้นไม้เพลิงถูกฉีกทึ้งทั้งหมดแม้จะถูกราดรดด้วยมวลน้ำมหาศาลมาก่อนก็ตามแต่พวกมันยังเหนียวแน่นไม่จากไปทว่าตอนนี้ถูกมังกรกัดไปหมดแล้ว รวมไปถึงเมล็ดพันธุ์ที่ใช้เพาะพันธุ์ปีศาจโทลลาวาเดือดล้วนถูกกลืนหายไปหมดสิ้น เปลวไฟที่ลุกไหม้มอดดับลงยอดไม้พุ่มใหญ่ของต้นไม้เพลิงถูกหมุนทำลายโดยเสาวารี กลายสภาพเป็นภูเขาหัวโล้น จากนั้นต้นไม้เพลิงก็ถูกกระแสดึงดูดนี้ยกทั้งต้นขึ้นไปบนท้องฟ้า เมื่อเทียบกับยอดไม้แล้วช่วงล่างอย่างรากไม้เหมือนจะยาวกว่าเสียอีก เวลานี้มันกวัดแกว่งไปมาอย่างยุ่งเหยิงในน้ำมองไปไม่ต่างจากกลุ่มปีศาจกำลังร่ายระบำอย่างคลุ้มคลั่งป๊อคล้ายไม่สามารถทานทนต่อแรงบิดอย่างรุนแรงภายในวังวนน้ำได้อีกต่อไปลำต้นของต้นไม้เพลิงส่งเสียงแตกร้าวออกมา ต้นไม้เพลิงมีขนาดใหญ่เกินไป ดังนั้นเมื่อสิ่งมีชีวิตดังกล่าวเกิดเสียงใกล้จะพังทลายเช่นนี้ขึ้นมันเลยสะท้อนสถานดังไปไกล เปรี้ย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  เปลือกต้นไม้ปริแตกรากต้นไม้เริ่มแห้งตายหินใหญ่ที่เคยรัดพันบัดนี้ทุกก้อนถูกคลายออกไปหมดแล้วแสงสีแดงบนรากของต้นไม้ไฟเริ่มแผ่วจางลงเหลือเพียงประกายไฟเพียงเล็กน้อย จงกลับคืนฉินเฟิงเรียกพลังสมาธิหดกลับเข้ามา กระแสน้ำทะเลไหลเข้าสู่ศิลาศักดิ์สิทธิ์แห่งวารี จากนั้นก็ลอยกลับมายังหน้าผากของฉินเฟิง ทักษะหมื่นภูต สะบั้นแรก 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 ร่างเงาของฉินเฟิงกระจายไปรอบๆต้นไม้เพลิงที่ลอยอยู่ในอากาศ ใช้ออกด้วยสะบั้นแรกไปหลายครั้ง กระบวนท่าวรยุทธ์เลเวล S นี้กำลังภายในที่ใช้ไม่ใช่น้อยๆ แต่หลังจากระเบิดโจมตีถึงสามครั้ง ฉินเฟิงก็ถอนตัวจากต้นไม้เพลิง ต้นไม้เพลิงขนาดใหญ่ร่วงคลืนลงจากท้องฟ้า รากที่พยายามดิ้นรนอย่างไร้หนทางเริ่มอ่อนแอ สุดท้ายสิ้นเรี่ยวแรงอย่างไม่เป็นท่า
โครม
ต้นไม้เพลิงร่วงลงกับพื้นแผ่นดินสั่นสะเทือน ก่อผลพวงกระทั่งเกิดแผ่นดินไหวตามมา พวกปีศาจโทรลลาวาเดือดกรีดร้องอย่างน่าหวาดกลัว ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ของพวกมันถล่มลงเสียแล้ว ไม่เพียงแค่นั้น แต่เมื่อต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ร่วงลงบนพื้นดิน ยังหักครึ่งเป็นสองซีกจากใจกลาง ฉากนี้สำหรับปีศาจโทรลาวาเดือด แล้วมันราวกับเป็นจุดจบของโลกทั้งใบ แต่สำหรับฉินเฟิง นี่ถือเป็นเรื่องน่ายินดียิ่ง ต้นไม้เพลิงจบลงสู่ความตายพลังงานอันบริสุทธิ์อย่างหาที่ใดเปรียบของมันก็ระเบิดออกมา พลังงานนี้พลังพิเศษดูดกลืนย่อมตระหนักได้ถึงมันทันที เริ่มทำการดูดซับอย่างบ้าคลั่ง ต้นไม้เพลิงเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะอันเป็นเอกลักษณ์ มันครอบครองพลังงานมหาศาล แค่ชั้นอากาศพลังงานจากความตายของมัน ก็ช่วยเติมเต็มเงื่อนไขพลังสมาธิของฉินเฟิงได้อย่างสมบูรณ์
เปรี้ยง
ภายในจักรวาลแห่งจิตสำนึกดาวเคราะห์เพชรสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง พลังงานทำลายห่วงโซ่ที่คอยขวางกั้นไปอีกเส้น ตัดผ่านขึ้นสู่ระดับใหม่ พลังสมาธิก้าวขึ้นสู่เลเวล บี สี่ แต่พลังงานของต้นไม้เพลิงยังไม่หมดลงเลย ร่างกายของฉินเฟิงเริ่มซึมซับมันเข้าไป ใช้เวลาไม่นาน เมื่อรวมเข้ากับพลังงานที่ฉินเฟิงสูบมาจากการสังหารสัตว์ร้ายในเกาะนรก เงื่อนไขทางกายของเขาก็ถูกเติมเต็มอีกครั้ง ตูม ทั้งคนทั้งร่างของฉินเฟิงท่วมท้นไปด้วยพลังงานระเบิดกระจายออกมาอีกครา ความแข็งแกร่งทางกายภาพยกระดับขึ้นสู่เลเวล บี สี่ กระทั่งชนิดที่ว่าพลังงานเหล่านี้ยังสามารถใช้เปลี่ยนแปลงเป็นกำลังภายในในตันเถียนของฉินเฟิงได้ กำลังภายในที่เพิ่งใช้งานไปก่อนหน้านี้ ถูกเติมจนเต็มทันที การต่อสู้กับจักรพรรดิสัตว์ร้ายเลเวล บี ห้า ฉินเฟิงไม่เพียงไม่เหนื่อย ตรงกันข้าม มันกลับทำให้เขามีพลังมากขึ้น ต้นไม้เพลิงต้นนี้เป็นสมบัติอย่างแท้จริง ฉินเฟิงร่อนลงมาจากฟ้าเข้าไปขุดหัวใจต้นไม้ตอนนั้นมีปีศาจโทรลาวาเดือดหลายตัวพยายามวิ่งเข้ามา แต่สุดท้ายถูกฉินเฟิงฆ่าเรียบผลึกไฟของพวกมันร่วงตกลง ฉินเฟิงในปัจจุบันไม่ค่อยสนใจสิ่งเล็กๆพวกนี้แล้ว หากคิดจะได้มันเพียงออกล่าสังหารปีศาจโทรก็ได้รับมาอย่างง่ายดาย ส่วนไปหลีตอนนี้เธอเดินไปหยิบกิ่งก้านของต้นไม้เพลิงขึ้นมา แซดเคยพูดว่าต้นไม้เพลิงมีความสามารถในการกลืนกินเพื่อใช้เสริมสร้างพลังให้แก่ตนเอง นั่นเป็นเหตุผลที่ฉันควรศึกษามัน เลยคิดว่าจะรวบรวมชิ้นส่วนบางอย่างของมันไปทำการวิจัย หากความสามารถนี้สามารถเปลี่ยนให้ทุกคนครอบครองได้ ฉินเฟิงเชื่อสุดใจว่าพวกสัตว์ร้ายคงไม่มีสภาพแวดล้อมความเป็นอยู่ที่ดีอย่างเช่นทุกวันนี้ และแม้ผลวิจัยที่ออกมาจะเทียบเท่าได้กับแค่พลังพิเศษดูดกลืนจากในชีวิตก่อนของฉินเฟิง แต่เขาว่าแค่นั้นก็เพียงพอแล้ว เพราะอาศัยแค่มันในชีวิตก่อน ฉินเฟิงสามารถก้าวไปถึงเลเวล A ได้ในระยะเวลาแค่สิบปี เมื่อได้ข้อสรุปดังนี้ ฉินเฟิงกับไปหลีก็ขึ้นไปยังยานรบอีกครั้ง ตั้งใจออกล่าต้นไม้เพลิงต้นต่อไป เพื่อเก็บรวบรวมวัตถุดิบไปใช้ทดลอง รอจนกระทั่งพวกเขาจากไปในระยะที่ห่างไกลออกมาปรากฏร่างของกลุ่มผู้ใช้พลังขึ้น ทั้งหมดหวาดกลัวว่าฉินเฟิงจะตระหนักได้ถึงตัวตนของพวกเขา เลยได้แค่ใช้กล้องส่องทางไกลสังเกตการไม่กล้าปลดปล่อยกลิ่นอายให้รั่วไหลออกมา เขาไปแล้ว ในที่สุดก็ไปสักที ชายคนนั้นคือฉินเฟิงใช่ไหม ไม่ใช่ว่าเขาเป็นผู้ใช้ ability ธาตุไฟกับธาตุมืดหรอกหรือ เป็นเขาแน่นอนบางทีเขาอาจมีวิธีพิเศษบางอย่างทำให้สามารถเรียนรู้และใช้งาน ability ธาตุอื่นๆได้ แต่ว่าก็ว่าเถอะ ability น้ำสำหรับมิติลาวาเดือดแล้วมันทรงพลังจริงๆ ability น้ำทรงพลังบ้าอะไร ก่อนหน้านี้ก็มีผู้ใช้ ability น้ำเผชิญหน้ากับสัตว์ร้ายในมิติลาวาเดือด สุดท้ายก็จบชีวิตลงอยู่ดี เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับ ability หรอกที่ทำแบบนั้นได้ เพราะเขาคือฉินเฟิงต่างหาก ทุกคนสื่อสารกันผ่านพลังสมาธิบังเกิดข้อถกเถียงเล็กน้อย แต่ก็มีบางคนในนั้นมุ่งหน้าตรงไปยังทิศทางของสนามรบอย่างรวดเร็ว เพราะบางสิ่งที่ฉินเฟิงไม่ต้องการ แต่สำหรับพวกเขามันมีมูลค่าสูงมาก คนเหล่านี้จะทำอะไรแน่นอนว่าไม่ใช่สิ่งที่ฉินเฟิงต้องมาใส่ใจ ฉินเฟิงพาไปหลีไปออกล่าต้นไม้เพลิงขนาดใหญ่อีกต้น แต่ครั้งนี้มันมีเลเวลแค่ บี หนึ่ง เท่านั้นไม่ได้แข็งแกร่งอะไรตลอดทั้งการเดินทางไปหลีไม่ได้ลงมือเลย หลายวันก่อนไปหลีเหนื่อยมามาก ดังนั้นวันนี้ฉินเฟิงไม่อยากให้เธอมือเปื้อนอีก ปัจจุบันความแข็งแกร่งของฉินเฟิงค่อยๆเพิ่มขึ้นทีละขั้น ศัตรูใหม่ๆที่เขาเผชิญช่วยให้เขาเกิดความเข้าใจในโลกใบนี้มากขึ้น ได้เปิดโลกทัศน์ให้กว้างไกลไปเรื่อยๆ เขาพุ่งเข้าชนศัตรูที่น่าหวาดกลัวเสมอๆ แต่สิ่งที่โชคดีก็คืออีกฝ่ายล้วนถูกเขาโค่นลงทีละคน ทีละคน แต่ในตอนนี้ฉินเฟิงจะต้องแข็งแกร่งให้มากกว่าเดิม เพื่อตั้งหลักอย่างเท้าได้อย่างมั่นคง และช่วงเวลานั้นมันอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม